เต็มเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ มาเริ่มเรียนกันเลยนะ คุณครูจะอธิบายเนื้อหาให้ฟังนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งศาสนาน่ารู้ เรื่องที่สองหลักธรรมของศาสนา จากคราวที่แล้วเป็นข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ จะเป็นพระรัตนตรัยนะคะ วันนี้ข้อที่สองจะเป็นโอวาทสามและวันนี้นะคะ อีกหัวข้อหนึ่งก็จะเป็นอ่าพุทธศาสน สุภาษิตนั่นเองนะคะ อ่ะ สองโอวาทสามเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนา ประกอบด้วยการไม่ทำชั่ว การทำความดีให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ โดยมีแนวทางปฏิบัติดังนี้คือ ข้อที่หนึ่ง การไม่ทำความชั่วได้แก่เบญจศีล เบญจศีลก็จะมีด้วยกันห้าข้อนะคะ เราต้องละเว้นนะ หนึ่ง ไม่ทำร้ายหรือรังแกสัตว์ สอง ไม่ลักขโมย สาม ไม่แย่งชิงของรักผู้อื่น หรือทำผิดเรื่องคู่ครอง สี่ ไม่พูดโกหกหลอกลวง และห้า ไม่ดื่มสุราหรือเสพสิ่งเสพติดค่ะ อ่า ต่อไปเรามาดูโอวาทข้อที่สอง เป็นการทำความดีได้แก่ เบญจธรรม
อ่า
อ่า เบญจธรรมของเรามีด้วยกันห้าประการนะคะ คือมีเมตตากรุณา ประกอบอาชีพอาชีพสุจริต มีความสำรวมในกามพอใจในคู่ครองของตน มีความซื่อสัตย์และจริงใจ และก็รู้ตัวและมีสติสัมป สัมปชัญญะนั่นเองนะคะ ต่อไป อ่า
หลัง
สังฆ วัตถุสี่
เต็มเรื่อง
นะคะ เป็นธรรมสำหรับยึดเหนี่ยวจิตใจ คือทานรู้จักให้แบ่งปันสิ่งของตนให้แก่ผู้อื่น ปิยวาจาพูดจาไพเราะสุภาพอ่อนหวานกับทุกคน อัตถจริยาบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆเพื่อสังคม สมานัตตตาวางตัวเหมาะสมเช่นนอบน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นกันเองกับเพื่อนๆ ต่อไปเรามาดูคาราวาสธรรมสี่นะคะ อ่า จะเป็นธรรมสำหรับผู้ครองเรือนก็คือสัจจะมีความซื่อสัตย์ จริงใจกับผู้อื่น ธรรมะมีความยับยั้งชั่งใจ เช่นไม่ทำชั่วเพราะความโกรธ ขันติมีความอดทน เช่นทนต่อความยากลำบาก ทนต่อความเจ็บป่วย จาคะมีความเสียสละ มีน้ำใจต่อผู้อื่นค่ะ ต่อไปเรามาดู หิริโอตปะนะคะ เป็นธรรมคุ้มครองโลก คือมีความละอายต่อความชั่วและเกรงกลัวบาป นะคะ ต่อไปมงคล สามสิบแปด เป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดความสุขนะคะ ก็เราจะต้องมีความกตัญญู จะต้องมีน้ำใจต่อญาติพี่น้องนะคะ ต่อไป กตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียนลูก ครูอาจารย์เป็นผู้มีพระคุณต่อศิษย์ เพราะได้อบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีมีความรู้ใช่ไหมลูก ศิษย์จึงควรสำนึกในบุญคุณและก็ตอบแทนด้วยการเคารพเชื่อฟัง ถ้าในโรงเรียนล่ะ โรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ฝึกฝนให้นักเรียนเป็นคนดีมีความรู้ นักเรียนต้องแสดงความกตัญญูต่อโรงเรียน เช่น ช่วยกันดูแลรักษาโรงเรียนให้สะอาดเรียบร้อย ไม่ทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป นะ นะอ่ะโอวาทข้อที่สามเนี่ย นะคะ เป็นการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เป็นการทำจิตใจให้สงบไม่คิดฟุ้งซ่าน มีสติทำได้หลายวิธีนะคะ เช่นสวดมนต์ นั่งสมาธิและแผ่เมตตานั่นเองค่ะ ต่อนะคะ เมื่อกี้เป็นโอวาทสามแล้วเนาะ ข้อหัวข้อใหญ่ ต่อไปเป็นหัวข้อใหญ่เหมือนกันนะคะ อ่า สามพุทธศาสนสุภาษิต เป็นคำสอนที่เรียบเรียง เป็นถ้อยคำข้อความสั้นๆ เพื่อเป็นข้อคิดคติเตือนใจหรือเป็นแนวทางในการปฏิบัติที่ดีโดยมีนิมิตตัง สาธุรู ปาปานัง กตัญญูกตเวทิตา พมมานะพมมาติ มาตาปิตโรนะคะอ่ะ คุณครูจะมาอ่ะอธิบาย ที่คุณครูอ่า จะต้องใช้เป็นแนวทางปฏิบัติโดยมีอะไรนะนะคะ คุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ อ่ะ นิมิตตังสาธุรูปานังกันตัญญูกตเวทิตา แปลว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี คนที่มีความกตัญญูเนี่ยคือคนที่ระลึกถึงคุณความดีของผู้อื่น และรู้จักตอบแทนบุญคุณความดีของผู้อื่น ซึ่งถือเป็นเครื่องหมายของคนดี เช่น ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ช่วยครูถือของ สรุปแล้วนะคะผู้ที่มีความกตัญญูเนี่ยย่อมเป็นที่รักใคร่และเป็นที่ยกย่องของผู้อื่น ต่อไปเรามาดูแนวทางปฏิบัติอันสุดท้ายกันนะคะอ่านว่าพัมมาติมาตาปิตะโรแปลว่ามารดาบิดาเป็นพรหมของบุตรแปลว่าผู้ประเสริฐหมายถึง พรหมนะคะแปลว่าผู้ประเสริฐหมายถึงผู้ที่มีเมตตา นะคะความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขส่วนกรุณาก็คือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตาก็คือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีและอุเบกขาคือการวางใจเป็นกลางเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเช่นพ่อแม่มีความเมตตาปรารถนาดีต่อลูก พ่อแม่ ที่ยึดหลักธรรมในการปฏิบัติตนต่อบุตรดังที่กล่าวมานี้จึงได้ชื่อว่าเป็นพรหมของบุตรนั่นเองนะคะอ่ะคุณครูได้อธิบาย นะคะเรื่องของหลักธรรมของศาสนาในหัวข้อโอวาทสามและ นะคะพุทธศาสนสุภาษิตเรียบร้อยแล้ววันนี้คุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดหน้าสิบเก้านะคะเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะคำสั่งเขาบอกว่า ให้หนูดูรูปภาพแล้วตอบคำถามนะคะมีด้วยกันสี่ข้อนะคะข้อที่หนึ่งการกระทำในภาพนี้ถูกต้องหรือไม่หนูดูรูปว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ให้หนูติ๊กนะคะเพราะอะไรถ้าถูกถ้าไม่ถูกเพราะอะไรสองการกระทำในภาพนี้ส่งผลอย่างไร นะคะ สามถ้านักเรียนเป็นกล้องเป็นผู้ชายในรูปนะลูกนะนักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไร ข้อสี่จากภาพนักเรียนสามารถนำหลักธรรมใดบ้างมาใช้ป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้ มีตัวเลือกนะคะห้าตัวเลือกนะคะหนูจะติ๊กกี่ หลักธรรมนะคะบอกเหตุผลด้วยเพราะนะคะทำเองก่อนนะลูกนะแล้วเดี๋ยวเฉลยจะตามไปที่หลังนะคะแล้วตั้งใจอ่านหนังสือด้วยนะลูกนะ ท่องแม่สุดคูณท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะดูแลสุขภาพนะคะคุณครูเป็นห่วง แล้วพบกันใหม่ในวิชาหน้า สวัสดีค่ะ